สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงเดือนพฤศจิกายน ดาวโคจรย้ายราศีจะส่งอิทธิพลกับคุณอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่ยกย้ายราศีแค่สองดวง ซึ่งถือว่าน้อยกว่าปกตินะคะ เพราะว่าดวงดาวรายเดือนนะคะ เขาโคจรหยุดนิ่งแช่นะคะ เป็นการโคจรผิดปกติมาตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งเลขสามและเลขสี่หรือดาวอังคารดาวพุธนะคะ เขาหยุดนิ่งอยู่ในภพอริและกัมมะมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาทำให้นะคะมันเหมือนมันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องเงินของคุณเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากปลายเดือนตุลาคม แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะ มันก็จะดำเนินนะคะ ยาวไปจนถึงประมาณสิ้นปีนี้ เพราะมุมตรีโกณก็คือภพที่ไปสัมพันธ์นะคะ คือภพการงานการเงินอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆเนี่ย มันจะโคจรแบบเนี้ยคือแช่อยู่แบบนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลย เลยกลายเป็นว่านะคะ อย่างในช่วงต้นเดือนเนี้ย คุณก็จะต้องมานั่งเคลียร์ปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมแล้ว และดวงดาวโดยมากเนี่ยนะคะ ก็จะไปลอยอยู่ในภพกรรมะหรือการงานนั่นเองนะคะ มีเรื่องให้เราต้องทำต้องเคลียร์มากมายหลายอย่างนะคะ ซึ่งดวงดาวที่ไปลอยในภพการงานเนี่ยค่ะ ในช่วงต้นเดือนก็จะมีดาวศุกร์ดาวพุธดาวเกตตีเลขเป็นเลขหกเลขสี่เลขเก้านะคะ ซึ่งเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยเขาจะอยู่แค่ชั่วคราวนะคะ อย่างดาวศุกร์เนี่ยอยู่ถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนะคะ ส่วนดาวเกตเนี่ยอยู่ถึงเดือนหน้า แต่ดาวพุธเลขสี่เนี่ยอยู่ไปถึงสิ้นปี ดังนั้นเรามาดูดาวศุกร์ก่อนนะคะ ก็เลยมองว่าอย่างในช่วงต้นเดือนนะคะ ดาวศุกร์หรือเลขหกเนี่ยมาจากภพพันธุมาจากภพสุภะนะคะ ก็มีเหตุที่คุณจะต้องทำกิจกรรมอะไรหลายอย่างนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของครอบครัว เรื่องของผู้ใหญ่นะคะ มีเรื่องอะไรที่จะต้องแบบมาทำร่วมกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดาวเกตก็คือเรื่องงานบุญงานกุศลที่จะต้องแบบเดินทางร่วมกันกับครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ อาจจะแบบมีการแบบทำอะไรกันในองค์กรที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ เช่นเอาบ้านเอารถนะคะ หรือเอาโกดังนะมาทำให้มันดูแบบทันสมัยเพื่อที่จะใช้ในช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือดาวเกตแปลว่าต่างประเทศเหมือนกันค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาตินะ แล้วก็มันก็จะแบบเข้มข้นมากๆในช่วงเวลานี้มีเหตุที่จะต้องแบบไปทำนู่นทำนี่หลายอย่าง หรือบางคนนะคะ พันธุแปลว่าทรัพย์สินเรานะ สัมพันธ์กับดาวเกตก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะมีบ้านเป็นวัดก็ได้ อ่า บางคนก็อาจจะไป ใช้เวลาถือศีลนะคะพาคนในครอบครัวไปแบบวัดไปทำบุญไปถือศีลนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งอ่ะดาวเกตคืองานบุญเนาะดาวศุกร์ก็คือเรื่องของครอบครัวทรัพย์สินหรือเรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยสัมพันธ์ไปในช่วงเวลาหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วสิ่งอะไรก็ตามที่คุณทำในช่วงเวลานี้จริงๆมันควรจะดีนะเพราะว่าเลขหกเลขสี่เลขเก้าเขาเป็นดาวที่ดีต่อกันนะคะเป็นดาวคู่ธาตุนะดาวเกตอยู่ตรงไหนก็ช่วยตรงนั้นนั่นเองนะคะแต่โชคร้ายมันอยู่ตรงที่ว่านะคะดันมีมุมตรีโกณซึ่งไอ้มุมตรีโกณเนี่ยนะคะตรีแปลว่าสามโกณก็คือมุมนะคะไอ้มุมตรีโกณเนี่ยมันดันไปสัมพันธ์กับภพอริด้วยสิเพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าอะไรก็ตามที่เราทำเนี่ยนะคะมันก็จะชอบมีอุปสรรคมีตัวขัดขวางนะคะอ่ะอย่างสมมติว่าเรากำลังจะแบบว่าเดินทางต่างประเทศเทศหรือเดินทางไปทำบุญอ่าเอาแบบทรัพย์สินของเรามาทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์มันก็จะต้องมีคนขัดนะคนที่ขัดคุณคือใครนะคะเลขสามเนี่ยนะคะหรือดาวอังคารเนี่ยที่ลอยอยู่ในจุดอริคนนี้แหละนะคะที่จะเป็นคนที่ทำให้คุณมีปัญหาไปตลอดเดือนแล้วก็ไปตลอดถึงสิ้นปีด้วยนะอังคารเนี่ยคือภพสหัชชะค่ะก็คือคนที่อยู่รอบข้างคุณอาจจะไม่ค่อยเกื้อหนุนกับเราสักเท่าไหร่นะคะบางทีแบบเราทำงานอย่างเงี้ยแต่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะไม่มาช่วยเป็นแขนเป็นขาไม่มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมไม่มาเป็นมิตรให้กันกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เรามีอุปสรรคแทนที่เรามีคนแบบช่วยกันเนาะอย่างเงี้ยค่ะงานก็จะดำเนินไปข้างหน้าด้วยดีใช่ไหมคะพอเขาไม่ช่วยไม่ช่วยเสร็จมือไม่พายเอาเท้าราน้ำทำตัวมีปัญหาทำตัวมีเอ่อเป็นศัตรูนะคะหรือทำให้สิ่งที่เราไหว้วานแล้วทำไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะคือมันเหมือนแบบภพสหัชชะหรือเลขสามเนี่ยนะคะเขาจะเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับคุณเลยนะการที่คุณจะเข้าไป อยู่ในสภาพแวดล้อมอะสหัชชะคือสังคมอะค่ะสังคมก็คือญาติพี่น้องนอกบ้านก็คือเพื่อนใช่ไหมหรือกลุ่มสังคมที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ในเวลานี้มักจะนำปัญหามาให้กันกับคุณบัณฑิตอาจจะกลายเป็นคนพาลก็ได้คนพาลอาจจะกลายเป็นมิตรก็ได้นะคะมันเหมือนเราดูแบบไม่ค่อยออกเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยใครกันแน่นะที่คนนั้นจะมาช่วยทำให้เราไม่เจอปัญหานะคะเพราะว่าบังเอิญว่าดาวอังคารเลขสามเนี่ยเขาเดินผิดปกติในเดือนนี้การที่ดาวเดินผิดปกติอะค่ะจะทำให้เราแบบเหมือนรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะหรือมันอาจจะมีเหตุอะไรที่ทำให้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราพูดเราตกลงหรือที่เราตั้งใจอะนะคะแล้วมันก็จะกระทบกับเรื่องงานของเราบางทีเรามีโอกาสในทางการงานเยอะแยะเลยนะคะแบบมีคนมาติดต่อนะคะนายก็แบบว่าอาจจะให้โอกาสกันกับเราเดินทางร่วมกันกับเราผู้ใหญ่ก็มาหาเราคือเหมือนดาวในช่องการงานอ่ะมันดีนะคะแต่มันดันเชื่อมไปสู่จุดไม่ดีก็คือมาจากคนรอบข้างของคุณเพื่อนของคุณคนที่คุณสนิทแล้วสหัชชะยังหมายถึงเรื่องของการสื่อสารนะพวกโลกออนไลน์พวกของการลงแอดโฆษณาพวกแบบสื่อสิ่งพิมพ์อะไรพวกนี้ได้หมดเลยเหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณลงแอดโฆษณา ใช้ช่องทางประชาสัมพันธ์น่ะมักจะไม่ค่อย work นะ เพราะดาวอังคารเลขสามก็จะไปกระตุ้นเลขแปดในภพการเงินนะคะ มันเหมือนว่า เอ้ย แบบบางทีการติดต่อพูดคุยการสื่อสารน่ะ มันอาจจะทำให้เราเสียเงิน บางทีการชวนเพื่อนไป การชวนญาติไป ไปทำอะไรร่วมร่วมกันเดินทางด้วยกันนะ ทำบุญด้วยกันกลายเป็นว่าคนเนี้ยแทนที่จะมาช่วยเรากลับกลายเป็นว่าทำให้เราเสียเงินก็ได้นะคะ บางทีต้องแบบเสียเงินค่าเดินทางให้กันกับเขา แล้วพอไปแล้วก็เออไม่ได้ช่วยอะไรปัญหาเยอะนะคะ หรือบางทีแบบลงแอดโฆษณาไปอะค่ะ อุตส่าห์ทุ่มเงินลงไปแล้วหวังว่าเราจะได้แบบว่างานที่แบบดีขึ้นกว่านี้ คืองานเราดีอยู่แล้วไงนะคะ เพราะว่าในภพการงานหูมีดาวสวยๆลอยอยู่เต็มเลยนะคะ แต่กลายเป็นว่าพอลงแอดโฆษณาอันเนี้ยแทนที่มันน่าจะแบบขึ้นมากกว่าเดิมสิ กลายเป็นว่าไม่ประสบความสำเร็จลูกค้าที่ได้ก็อาจจะไม่ได้แบบ work กับเราอย่างเงี้ยค่ะ แทนที่แบบเออได้ลงไปแล้วได้ยอดกลับคืนมากลายเป็นว่าไม่เลย กลายเป็นว่าลูกนี้ไม่จ่ายดีกว่า มันจะมีอาการรู้งี้เหมือนกันนะคะ มาจากคนรอบข้างของเราแล้วจะสัมพันธ์เรื่องของเงินด้วย ทำให้งานเรามีอุปสรรค ทำให้เราแบบติดขัดในเรื่องของการเงิน มาจากดาวอังคารนี้แหละเป็นหลักนะคะ ก็คือคนรอบข้างของคุณนะคะ ซึ่งหลีกหนีไม่ได้นะ คือมุมตรีโกณเนี้ยค่ะ มันจะตรึงอยู่ตรงนี้ไปจนถึงสิ้นปี แล้วมันเหมือนว่ามันจะมีเหตุให้คุณจะต้องทำอะไรร่วมกัน ลงทุนกับมีการลงทุนนะ มีการทำอะไรร่วมกันกับครอบครัวหรือใช้ทรัพย์สินในการแบบลงทุนในการทำงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของแบบลูกน้องนะคะ ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนมันมีตัวเชื่อมหลายตัว เพราะในช่องการงานมีดาวหลายดวงไงนะคะ พอดาวหลายดวงก็จะเชื่อมในหลายๆเรื่องราว แต่คนที่มันจะทำให้เสียเนี่ยนะคะ มองว่าดาวอังคารเลขสามเนี่ยเป็นหลักนะคะ ก็คือภพศาสตร์ช้าก็คือสังคมรอบข้างคุณการสื่อสารนี่แหละ จะทำให้มีอุปสรรคในการทำงานและเรื่องของการเสียเงินนะ เพราะฉะนั้นพอคุณรู้แล้วว่าใครคือต้นเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาจะคุยอะไรกันกับใคร จะดีลอะไรกันกับใครนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนที่เป็นเพื่อนน่ะ เพื่อนญาติ คนที่อยู่รอบข้างคุณตอนนี้ศาสตร์ช้าคือสังคมรอบข้าง สิ่งที่คุณสื่อสารออกไปในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะระวังอาจจะเป็นผลเสียกันกับคุณก็ได้ ซึ่งผลเสียนี่คือเรื่องงานเรื่องเงินนะ เป็นหลักแต่จุดดีก็มีไหมนะคะ ก็มองว่ามีนะคะ เพราะว่าไอ้มุมตรีโกณเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นช่องการเงินด้วยไง แสดงว่าอ่ะใช่เงินเราอาจจะมีเสียไป เพราะเงินเราก็เข้าสู่จุดอริ ใช่ไหมคะ มันมีแบบว่าดาวไปเชื่อมสัมพันธ์ถึงกัน แต่ก็หมายถึงว่าเฮ้ยเราก็จะมีโอกาสได้เงินเหมือนกันนะคะ ยิ่งขยันทำงานนะคะ ทำงานก็ได้เงินนะ มีเงินก็เอาไปใช้หนี้นะ มีเงินก็เอาไปลงทุนนะคะ งานก็อาจจะมีอุปสรรค แต่มีอุปสรรคก็มีเงินเข้ามาไงนะคะ ไอ้มุมตรีโกณเนี้ยมันจะเป็นมุมที่ เป็นตรีโกณแบบกลางๆอ่ะคือมันมีดีและมันมีเสียนะคะมันไม่ได้เสียแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ไม่ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะมีคำว่าอริเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นคุณกำลังจะทำอะไรนะคะก็ทำให้มันเต็มที่แหละนะคะทำให้มันเต็มที่เลยนะคะเพราะมันก็จะเป็นโอกาสในเรื่องของการหาเงินหาทองของคุณเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะเรื่องของงานที่เกี่ยวกับเรื่องของแบบความสวยความงามนะดาวศุกร์ความสวยความงามนะคะดาวเกตเรื่องของไอเดีย creativity ความสร้างสรรค์ดาวพุธคือเรื่องของการค้าขายในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาเรื่องของการวางแผนทางการเงินการเป็น consultant ดาวศุกร์เรื่องของความสวยงามพวกนี้ก็มองว่าโดดเด่นนะพอคุณคุณทำแล้วอะค่ะมันก็จะสามารถต่อยอดในเรื่องของการเงินได้เพราะว่าดาวศุกร์เลขหกเนี่ยพุ่งไปเจอเลขแปดนะคะเลขแปดเนี่ยเป็นตัวคุณเองดาวเก้าก็เจอเลขแปดเหมือนกันนะคะก็เป็นตัวคุณอีกเหมือนกันนะคะทำได้แบบเต็มที่นะคะแบบงานเข้ามาเราก็จะแบบว่าโกยเงินอ่ะอ่ะพอโกยเงินเสร็จแล้วอาจจะไปลงทุนอะไรบางอย่างนะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะไปต้องต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวังก็มีได้มีเสียเอางี้แล้วกันนะคะทีนี้มันจะมีดาวที่เดินผิดปกติด้วยเมื่อกี้บอกเลขสามไปแล้วนะคะเลขสามเนี่ยคือภพศาสตร์ชะใช่ไหมที่แบบต้องระวังเลยอันนี้เป็นจุดหลักนอกจากเลขสามหรือดาวอังคารแล้วจะมีเลขห้าเลขศูนย์เลขสี่อันนี้ก็เดินผิดปกตินะอย่างเลขห้าเลขศูนย์กำลังเดินถอยหลังการถอยหลังเนี่ยจะทำให้อิทธิพลของดาวพฤหัสอ่ะมันไม่ค่อยเด่นชัดนะคะก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นคนในครอบครัวนะที่เรารักเหมือนครอบครัวเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้มีความรู้เยอะอ่ะตอนนี้เดินโคจรถอยหลังก็หนึ่งคือเรื่องสุขภาพนะคะสองก็คือเรื่องของการเงินนะคะเพราะดาวพฤหัสหรือเลขห้ามาจากเรื่องเงินมันจะมีทั้งดีและเสียนะการที่ดาวโคจรเดินถอยหลังอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้ไปเจอคนเดิมๆคนเก่าๆคนเดิมๆในอดีตซึ่งอาจจะเคยเป็นเพื่อนคุณก็ได้แล้วคุณไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วนะคะคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีความรู้เยอะเป็นคนรวยนะคะคนในอดีตคนนี้อาจจะกลับมานะในช่วงเวลานี้ได้มีโอกาสได้เจอกันได้เดินทางท่องเที่ยวได้มีการติดต่อพูดจากันนะคะอาจจะเป็นเรื่องของบ้านเรื่องของทรัพย์สินก็ได้นะคะบางทีอาจจะเป็นการแบบเออมาทำอะไรด้วยกันไหมหรืออาจจะเป็นการมาพูดคุยกันเรื่องของทรัพย์สิน เช่นลงทุนด้วยการซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะหรือมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบการคุยกันเรื่องแบบอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับการเงินและความสำเร็จน่ะแล้วเหมือนถ้าเกิดคุยแบบเรียบร้อยอ่ะคุณจะได้เงินมหาศาลพูดเลยว่ามหาศาลนะเพราะเลขห้าเลขศูนย์เลขหกเลขสี่เลขเก้าเนี่ยมันเป็นดาวที่เล็งกันและเป็นดาวที่ดีมากๆสัมพันธ์กับการเงินนะคะสัมพันธ์กับเรื่องของแบบโชคลาภความสำเร็จอ่ะแต่มันจะต้องเป็นอะไรที่เกิดขึ้นในอดีตไงเช่นแบบคุณอาจจะคุยกันกับเพื่อนคนนี้นะคะ คนสนิทคนนี้ครูบาอาจารย์คนนี้ทนายคนนี้ไว้อะเรื่องแบบขายบ้านอะขายบ้านขายที่หรือเรื่องของงานอะไรที่แบบว่าเคยดีลกันไว้นานแล้วแล้วก็แบบไม่สำเร็จสักทีอะจะมีโอกาสมาคุยกันตอนนี้นะเพราะดาวพุธคือการพูดการเจรจาการติดต่อในอดีตที่คุณเคยคุยกันไว้เรื่องบ้านเรื่องโกดังเรื่องโรงงานเรื่องทรัพย์สินเรื่องของคนในครอบครัวเนี่ยมันจะกลับมาคุยกันในช่วงนี้แล้วจะสำเร็จจะได้เงินได้ทองได้ความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนในอดีตเป็นคนในปัจจุบันสมมติว่าคนในครอบครัวคุณอ่ะเป็นคุณหมอ เป็นทนายเป็นคนที่มีความรู้เยอะอะนะคะช่วงเวลานี้เขาอาจจะมีปัญหานะอาจจะมีปัญหาเรื่องงานอาจจะมีปัญหาเรื่องของลูกค้าเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเจรจาติดต่อเรื่องของเงินเรื่องของทองกลายเป็นว่าเฮ้ยเขาอาจจะหมดตัวนะเพราะการที่ดาวเดินถอยหลังทำให้เศรษฐีเป็นยาจกยาจกเป็นเศรษฐีหรือแบบสิ่งที่รอคอยมานานเนี่ยทำให้เกิดแบบปฏิกิริยาขึ้นเพราะเลขห้าเลขหกเลขสี่นี่เรียกว่าก๊กเศรษฐีแบบว่าเฮ้ยมีโอกาสรวยคุณมีโอกาสรวยนะตอนนี้แต่มันต้องเป็นเรื่องเดิมๆในอดีตนะที่คุณแบบ รอมานานน่ะนะคะคุณจะได้ตอนนี้บางคนอาจสมมติกำลังแบบรอเอกสารของลูกค้านะคะคุยกันมานานแล้วไม่จบสักทีถ้าเกิดจบโปรเจกต์นี้นะโหฉันแบบโหได้เซ็นปุ๊บฉันรวยเลยนะคะก็มีโอกาสได้นะคะหรือขายบ้านเป็นบ้านแบบหลังใหญ่โหที่ผืนใหญ่นะคุยกันมานานแล้วไม่ตกลงสักทีจะได้ในช่วงนี้คือจะรวยมากอะ่ะมาจากสิ่งที่คุณลงมือทำในอดีตนะแล้วมันไม่สำเร็จเป็นเรื่องของบ้านครอบครัวทรัพย์สินของคุณเนี่ยจะสำเร็จได้เงินได้ทองนะคะแต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะมองว่าเสียนะอย่างเช่นคุณมีบ้านหลังใหญ่โตนะคะแล้วก็ช่วงเวลานี้มันอาจจะมีการติดขัดเรื่องของลูกค้าเรื่องของกิจการอะไรอย่างเงี้ยเลยกลายเป็นว่าบ้านใหญ่จะเหลือบ้านเล็กอย่างนี้เป็นต้นแล้วพอในวันที่เก้าพฤศจิกายนนะคะดาวศุกร์จะโคจรเดินเร็วเข้าสู่จุดลาภะอันเนี้ยดาวศุกร์ย้ายมาดีนะศุกร์คือเลขหกนะคะซึ่งก่อนหน้านี้โคจรเป็นประประคือแบบตำแหน่งน้อยอะสมมติเต็มร้อยได้ได้สิบอะแต่มหาจักรเนี่ยก็คือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อารมณ์มันจะเป็นแบบเหมือนต้องไฟนะการต่อสู้บุกบั่นที่คุณแบบว่าสู้มาเรื่องบ้านเรื่องคนในบ้านนะคะเรื่องทรัพย์สินของคุณเรื่องผู้ใหญ่ของคุณที่คุณต่อสู้มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงที่คุณฟันโฉงเฉงอ่ะเรื่องที่คุณติดต่อกับแบงก์อ่ะเรื่องบ้านคุณเรื่องรถคุณอ่ะเรื่องที่คุณติดต่อกับคนต่างชาติอ่ะเรื่องของโกดังทรัพย์สินหรือเรื่องของงานของคุณอ่ะเรื่องที่คุณติดต่อกันกับเจ้านายของคุณอ่ะเรื่องของแบบคนอ่าเรื่องของงานหรือเรื่องของภายในครอบครัวอย่างเงี้ยคือที่คุณลุยอ่ะที่คุณไฟท์มาเนี่ยนะคะเพราะก่อนหน้าที่ดาวศุกร์จะมาอยู่ในจุดลาภะมันมาจากจุดกัมมะไงแปลว่าสิ่งที่คุณลงมือทำอ่ะที่คุณลงมือทำแล้วคุณก็ต่อสู้อย่างบากบั่นมันจะสำเร็จมันเข้าสู่จุดลาภะแปลว่าเฮ้ยจะประสบความสำเร็จนะ ใครกำลังรออะไรอยู่นะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะคะ ภายในบ้าน ภายในครอบครัว ภายในโรงงาน ภายในโกดัง พันธุมันเป็นเรื่องของแบบทรัพย์สิน แล้วก็สิ่งที่เราเข้าไปอยู่ไง บางคนเข้าไปอยู่ในโรงงานมากกว่าอยู่บ้านอีกทำงานแบบจนแบบเหมือนงานเป็นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณต่อสู้คุณกำลังจะได้มา ได้เงินนะ เออ เป็นเรื่องเงินเงินทองทองอีกแล้วอะนะคะ แล้วไอ้เรื่องของความสำเร็จเนี้ยมาจากภพสุภะด้วยนะ ก็คือผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อะ เขาจะมาช่วยเหลือ เขาจะมาอุ้มชู เขาจะมาสนับสนุนนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ บางคนอาจจะเป็นคู่ค้ารายใหญ่ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของธนาคารก็ได้นะคะ มันเหมือนมีความสำเร็จเกิดขึ้น ใครกำลังต่อสู้อยู่ไหม เรื่องบ้าน เรื่องครอบครัว เรื่องทรัพย์สินนะคะ มองว่ามีโอกาสที่ดีนะคะ โดยเฉพาะตอนที่ดาวศุกร์ย้ายเนี่ย เกิดความสำเร็จอย่างแน่นอน ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งย้ายเข้าสู่ภพการงาน ภพการงานนะ มีดาวมากระตุ้นอีกละ คือ กระตุ้นตลอดเดือนเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำ มันจะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ แต่มีดาวที่ลอยค้างอยู่คือเลขสี่หรือดาวพุธเนี่ย ก็คือมันจะต้องแบบพูดตลอดเวลานะคะ ต้องสัญญา ต้องสื่อสาร ต้องเจรจา ต้องตกลง ต้องพูด ต้องค้า ต้องขาย อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่คุณทำแบบยาวไปจนถึงสิ้นปีนะคะ แต่นอกจากนั้นแล้วก็จะมีดาวดวงอื่นเนี่ยที่จะจะมากระทบอย่างช่วงกลางเดือนก็จะเป็นดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะ มีหน้าที่ที่คุณจะต้องทำกับคนใกล้ชิดนะคะ อาจจะเป็นคู่ค้าก็ได้ หุ้นส่วนก็ได้ คู่ครองก็ได้ คนสนิทของคุณนะคะ เพราะว่าเลขหนึ่งมาจากภพปัตตานีนะคะ คนใกล้ชิดกับเราเนี่ย เหมือนมีเหตุที่จะต้องมาตกลง มาคุย มาเซ็นนะ มาทำข้อตกลง มาสื่อสาร มาเจรจา มีเรื่องที่จะต้องทำด้วยกันกับคนที่เป็น partner เรา คนสนิทของเราเนี่ยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยดีนะ หนึ่งสี่เก้าเนี่ยดีเลยนะคะ เล็งไปเจอห้าศูนย์ก็ดีนะคะ แต่ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยนะคะ คือเลขสามกับเลขแปดที่เป็นดาวคู่ศัตรู สามกับแปดเป็นดาวคู่คู่ศัตรูของดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง สี่เนี่ยก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับเลขสามเลขแปดนะคะ เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยงานมันเหมือนมันมันน่าจะเข้าเขาดีนะ มีคนเข้ามานะ มีคู่ค้าเข้ามา มีคนสนิทเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องงานเรื่องการ มีข้อตกลงอะไรบางอย่างต้องคุยต้องติดต่อเจรจา ตัวปัญหาก็คือภพสหัชชะ ถ้าคุณขายบ้านก็พวกนายหน้านะคะ คนที่คอยเป็นแบบคนติดต่อให้กันกับคุณน่ะนะคะ เขาจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องข้อตกลงนะ ที่อาจจะแบบบิดพลิ้วขอเพิ่มนะคะ หรือทำให้เกิดแบบปัญหาเกิดขึ้นน่ะ งานจะดีจะดีแล้วต้องแบบว่าเอาตัวเข้ามาขวางอีกนะคะ แล้วก็ครั้งนี้การมาขวางเนี่ยก็จะค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าดาวศัตรูมันเล็งกันนะคะ มันจะไม่เหมือนต้นเดือนที่ว่าเฮ้ยพอมันเหมือนมันมีอุปสรรค แต่มันก็จะมีแบบเหมือนตัวกลางอ่ะคอยไกล่เกลี่ยทำให้เอ่อไม่เกิดอะไรรุนแรงมากนะคะ แต่ทีเนี้ยพอช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณอาจจะต้องระวังละกันในการที่คุณจะติดต่อ คนใกล้ชิดเนี่ยเรื่องเอกสารสัญญา บางทีคุณอาจจะมีแบบคนมาซื้อบ้านใช่ไหมคะ คนมาซื้อบ้านแล้วต้องแบบเจรจาตกลงเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะมีแบบว่าเพื่อนเขาญาติเขามาขัดอีกว่าเฮ้ยไม่ซื้อไหมหรือแบบต่อรองราคาหรือเปล่า เปลี่ยนแปลงหน่อยไหมหรือในหน้ามาขอแบบว่าอะไรเพิ่มเติมหรือสิ่งที่นายหน้าบอกเขากับสิ่งที่นายหน้าบอกเราคนละแบบ สิ่งที่ลงโฆษณาทำไมลงโฆษณาอย่างนี้แต่เราให้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไอ้ที่พูดไปอ่ะนะคะ มันจะไม่ใช่อย่างที่คนใกล้ชิดเขาคิดไว้นะคะ คนใกล้ชิดก็คือคนที่จะมาเป็นคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครอง คนที่มาเซ็นสัญญาเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ สิ่งที่แบบเราสื่อสารออกไป หรือสิ่งที่เขาได้รับการสื่อสารน่ะ มันเหมือนมันไม่ตรงใจเขาอะนะคะ ก็เลยจะทำให้สิ่งนี้เกิดปัญหา เกิดปัญหากับตัวเราด้วยนะ เพราะเลขแปดหรือดาวราหูแทนตัวคุณด้วยเหมือนกันนะคะ เลยเกิดเรื่องของความขัดแย้ง เช่นแบบกำลังจะเซ็นจะเซ็นละนะคะ แล้วสุดท้ายคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะเอ่อเขาเข้าใจอีกอย่างเราเข้าใจอีกอย่าง หรือมีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองต่อกันไปต่อกันมาอีกหน่อยนะคะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันกลายเป็นว่าเฮ้ยเขาอาจจะยกเลิกสัญญาคุณก็ได้นะ เออ เพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขแปดเล็งกันน่ะ ตัวเขากับตัวคุณเหมือนมีเรื่องต้องแบบมาคุยกันตรงๆ แล้วมันเป็นเรื่องเงินไงที่ตกลงกันไม่ได้ เขาก็อาจจะจ่ายช้าจ่ายน้อย หรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนสุดท้ายแล้วอาจจะยกเลิกสัญญาก็ได้ อันนี้ก็เอ่อน่าน่ากังวลใจอยู่นะสำหรับคนที่จะเข้ามาคุยหรือตกลงกับคุณทางธุรกิจมันเหมือนมันมีอุปสรรค อุปสรรคหนึ่งมาจากตัวคุณด้วยนะ อุปสรรคหนึ่งมาจากการเงิน อุปสรรคหนึ่งมาจากเรื่องของคนคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นจงอย่าคุยด้วยอารมณ์ เพราะว่าตัวเราเป็นราหูเลขแปดอะนะคะ เราพร้อมที่จะดับแสงชาวบ้านเขา พร้อมที่จะด่าได้เลยอะไรเงี้ย บางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ผิดแล้วก็ เอ่อด่าไว้ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบางทีแบบคำพูดของเราเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเรื่องเรื่องเสียหายมากกว่าเรื่องที่ดีนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรบิดพลิ้ว มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงก็ค่อยพูดค่อยจานะ ค่อยๆแบบว่าแก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหาไป คืองานอ่ะดีไงนะคะ แต่ไอ้มุมดาวอ่ะ เลขสามเลขแปดมันดันมาเจอกันพอดีกับดาวคู่ศัตรูไง มันเลยกลายเป็นว่ามันมีอุปสรรคหรือมีปัญหาเกิดขึ้น จนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนาย อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ